สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ในช่องพาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ โอ้โห ไม่อยากจะบอกเลยว่าสัญญาณอีกแล้วท่านงานนี้ สัญญาณไม่ดีอีกแล้วนะคะ ไลฟ์สดไม่ได้เลย ต้องมาถ่ายคลิปด้วย แต่ทดสอบไลฟ์ดูเครื่อง True Move ดูนะคะ แล้วก็เก็บเป็นคลิปให้ชมด้วยนะคะ ดูค่ะ โอ้โห เจ้าภาพนี้แต่แบบว่า สุดยอดเลย ขบวนนะคะ พอ พอขบวนเริ่มเท่านั้นนะคะ แดดก็เปิดเลย ฟ้าเปิดเลย
คือบานขนาดเด้เครื่องเสียงอยู่กับหม่อง
เออ
อยู่เนาะมันกับฟอนมาเขาที่แล้ว เออเครื่องเสียงอยู่กับหม่อง มวนเอากระไทยเราเข้า
สวัสดีค่ะคุณณัฐพ
เออมวนเอาก็เออ
ลนะคะภาพชัดไหมเนาะวันนี้
เอาพ่อเอาบุญเนอกกฐิน เนี่ยบ่ได้ได้กฐินน่ะเออต้องโฮ
อันเครื่องใหญ่ไลฟ์ไม่ได้อีกแล้วค่ะ
แห้งๆพร้อมโฮเอาบุญเทวดาเพิ่นจะได้ยินเด้
เก็บคลิปให้ชมนะคะเก็บคลิปให้ชมอีกแล้ว
เออ
สวัสดีค่ะ รถคุณปู่เสร็จไหมเสร็จจ้าเสร็จแล้ว นี่วันนี้สองพ่อลูกก็มาในชุด เหลืองนะคะ เช่นเคยนะคะ ลอง ลองไลฟ์ดู ไอสดบอกว่าไลฟ์ได้ไลฟ์อยู่ค่ะ
ข้างหลังก็น้อยใจ ไปโลดแม่ ยังสาสาแต่ได้ยิน
โอ้โห เดี๋ยวไปดูขบวนด้านหน้ากันก่อนค่ะ อ่า มาดูวิวด้านบนนะคะ
หน่อยๆบ่อยๆบ่เส้นยศ
อลังการ
ยศที่ทำผลสิตื้มเติมเต็มเปี้ยง
ดูค่ะขบวนยาวมากเลยทุกท่าน
วันนี้เรามาร่วมบุญทีละเล็กทีละน้อยเพื่อสั่งสมกุศลบารมี
โอ้ ขบวนช้าง
เพื่อให้เกิดมีแก่
หล่อๆนะคะ
ตัวเราเองและครอบครัววันนี้มีขบวนช้าง
อ่า อยู่กับเรานะคะพาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ
สี่เชือกด้วยกัน เป็นคณะเจ้าภาพเจ้าศรัทธาที่มาเป็นต้นของจุลกฐินของเราในวันนี้นะครับทั้งสี่เชือกนะครับแล้วก็มีขบวนนะครับสาวงามจากทาง
ขบวนสาวงาม ขบวนนางรำ
ทางคนสกลนครมีชมรมผู้สูงอายุ
ขบวนช้าง ขบวนกฐิน ตอนนี้
มีโรงเรียนผู้สูงอายุนะครับ
พอเข้ามาในบริเวณวัดแล้วคือครึ้มนะคะ
ของทางคนของเรา
ครึ้มเลย
นะครับได้สองชุดนะครับผ้าคามนะครับที่งดงามยิ่งนะครับ
อืม
มีแต่สาวๆนะครับที่เป็นนางฟ้า
สองพ่อลูกแบบว่าบารมีสุดๆเลยนะคะ
เทพบุตรเทพธิดานะครับที่มาร่วมในขบวนแห่
ก็ช้างวันนี้สี่เชือกนะคะ พลายหนุ่มเสกขวัญเมือง
มหาบุญจุลกฐินในครั้งนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณขอบคุณทุกท่านและอนุโมทนาบุญมาณโอกาสนี้
แล้วก็อะไร อะไรทองทอง ของปานโดโด้นะคะ
ที่ได้มาร่วมบุญสร้างกุศลบารมีในครั้งนี้นะครับมีคณะเจ้าภาพนะครับโดย
แล้วก็ อ่าขวัญเงินเนาะพลายขวัญเงินตัวน้อย
คุณอัจฉราวดีนะครับมีเจอกันนะครับพ ครอบครัวพร้อมกัลยาณมิตรของท่าน
อะไรทองเขา พลายใบทองอ๋อ
ปีนี้นะครับเป็นจุลกฐินปีที่หกแล้วนะครับที่ทาง
พลายใบทองค่ะพลายใบทอง
พระเดชพระคุณพระครูโชติธรรมนุรักษ์
เราจำชื่อช้างเขาไม่ค่อยได้นะคะ
อาจารย์จำนีธรรมโม พระพุทธธรรมารามได้มีดำริ
นี่ขบวนนะคะ ขบวนแรกอยู่ที่นี่นะคะหนุนขบวนแรกอยู่ทางนี้นะคะ
พุทธศาสนิกชนสาธุชนทุกทุกท่าน ได้น้อมนำแนวทางนะครับเพื่อสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามให้คงอยู่คู่กับแผ่นดินอีสานและแผ่นดินไทยของเราในการที่จะมีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เพื่อทนุบำรุงบวรพระพุทธศาสนา
โอ้แดดออกอีกแล้วค่ะ
ได้ร่วมกันอนุโมทนาพลอยยินดีในบุญกุศล
โมทนาสาธุค่ะบุญใหญ่จริงๆ
เราก็จะทำให้ใจเรานั้นเป็นสุขนะครับทุกท่าน ทำด้วยความตั้งใจ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราพาไปดูมุมโน้นอีกนะคะ โอ้ วันนี้ได้พาทุกท่าน ช่องปู่หมุนติ้วติ้ว <laughs> ช่องปู่หมุนใช่ไหม ช่องปู่หมุนก็มาดูช่องนี้ต่อเลยจ้า นี่ ชัดไม่ชัดก็ดูดูนะคะ เพราะว่าสัญญาณมันไม่มี นี่ สองพ่อลูกมาสอบมาในชุดเหลืองแม่ควานหามุมกล้องเก่งมาก อ๋อใช่ไหมคะ พยายามค่ะ ให้ทุกท่านได้ชมภาพที่สวยงาม แล้วรอติดตามชมคลิปอีกนะคะ ตอนนี้ก็ถ่ายคลิปให้ชมด้วยมันจะได้ชัดเจน แต่อาจจะดูได้ดูย้อนหลังนะคะ อ๋อปลายสอนจะเห็นเราไหมครับหนูใส่แว่นตาดำๆ <laughs> โอ้วันนี้ปลายสอนถ่ายคลิปด้วยได้ผลผล ธรรมดาที่ไหนสวัสดีค่ะมามาสวัสดีพี่กุ้งค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ไม่ได้อ่านเม้นใครก็ขออภัยนะคะ เพราะว่านี่ ถ่ายคลิปให้ชมย้อนหลังด้วย ไม่รู้ลุงสวอยู่มุมไหนนะคะ นี่นี่ดูขบวนขบวนพุ่มดอกไม้นี่ค่ะ ดูแต่งตัวเหมือนกันสวยงามมากนะคะนี่ โอ้โห สิ้นแบบโอ้โหสวย อืม พี่ขวัญไปแวะริมทางแล้วครับ มีพริกให้เก็บไหมนั่น ช่องคุณปู่ค้าง ช่องพี่เล็ก โอ้อ่านไม่ออกค่ะพี่กุ้งตอนนี้ โอ้ แดดมาแล้วทุกท่านตอนนี้แดดมาแล้ว แดดจ้าแล้วตอนนี้ โอ้ โอ้เขามีโรงทานด้านในด้วยทุกท่าน โอ้นู่นนู่นนู่นเห็นแล้วเห็นน้ำกินแล้ว สายตาหาของกินแล้วพี่น้องนี่ ด้านในนี้จะมีโรงทาน อยากกินน้ำเย็นๆแล้ว ไม่ได้อ่านเม้นนะคะ เพราะว่ามันย้อนแสง ถ่ายคลิปด้วยนะคะ โอ้พี่ขวัญไปกินอะไรละ โอ้ได้เก็บพริกแล้วค่ะ ได้เก็บพริกแล้ว พ่อเสกเก็บแล้วครับ เหลือให้พี่ขวัญเก็บมั่ง โอ้ด้านหลังยังสนุกกันใหญ่เลยค่ะท่านนู้น โอ้ส่วนส่วนตัวเล็กด้านหลังนู่นสองเชือกนู้นไม่มาแล้วนุ่น ไม่เดินแล้วนะคะนุ่นขบวนเขารอแล้วไม่เดินแล้ว เดินมาไม่ได้แล้วครับ เก็บพริกอยู่ สองพ่อลูกนี้ถ้านี่ค่ะถึงจะเก็บแต่ก็ต้องเดินให้เป็นขบวนนะคะนี่คือความแตกต่าง ของ อ่ะทีมงานเรานะคะนี่ นู่นค่ะส่วนทีมนู้นยังไม่มานะคะนุ่น นุ่น เพราะว่าอันนี้คือเจ้าภาพเขา ติดต่อคนละทีมงานมาเนาะเราก็ไม่รู้ว่ามีทีมงานอื่นมาด้วยค่ะ นู่น ดูค่ะ <laughs> ยังยังไม่มาเลยทีมนู้นนู่นพริกพริกกำลังดกอยู่นะคะ ส่วนสองพ่อลูกเนี่ยคือเดินเรื่อยๆนะคะ โอ้ อ่ะเดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างแล้วนะคะ อุ้ย แดดจ้าเลยค่ะทุกท่านแดดจ้ามาก นี่ค่ะ ศาลาด้านบนนี่แบบว่าโอ้โห อลังการมาก คือก่อสร้างยังไม่เสร็จนะคะนี่ถ้าเสร็จนี่จะสวยงามขนาดไหน เนี่ย มีปลูกดอกทานตะวันด้วยนะคะทุกท่าน ไปหาแนวกินรอดีไหมเราน้องพา หนูว่าอย่างนั้นแหละค่ะพี่กุ้งเห็นไหมหนูต้องลงมานะ <laughs> เดี๋ยวหนูขอขอปิดคลิปก่อน ขอให้ได้คลิปเต็มก่อน โอ้ แดดร้อนมากค่ะ ฮ้อนเด้ มาแล้วจ้าโอ้ย <laughs> ขอหลบ ขอหลบลมก่อน นั่นนะคะเออ เออ ร้อนเหลือเกิน
พี่บาท ยอมยอม เอารอบเดียว เอาเอาเครื่องรอบ
เออ ไปเร็วไปเร็วเออ <laughs> อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวขอปิดคลิปก่อน ก็ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องพาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ ช้าง อ่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ ยือมาสวัสดีกับพี่ขวัญตรงนี้ให้พี่ขวัญกับพ่อเสกไปก่อน ฮะ เพจ